สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ เผยที่มาภาพครอบครัว ริชชี่ อรเณศ ปรากฏบนธนบัตรไทย ภาพประวัติศาสตร์ของครอบครัว สืบเนื่องจากวันที่ 13 ตุลาคม เป็นวันคล้ายสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และหลายคนคงทราบว่าปู่หมื่นบนดอยปู่หมื่น อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9 แพร่สู่ความรู้จองคนไทย ยังความปลื้มปิติแก่ครอบครัวปู่หมื่น และชนเผ่าในดอยปู่หมื่น พลิกฟื้นชีวิตจากการปลูกไร่เลื่อนลอยมาปลูกชา ถ่ายทอดมายังลูกหลาน และลูกหลานแท้ๆอย่างนางเอกสาวชื่อดัง ริชชี่ อรเณศ ล่าสุดหยกจิราวานไทยกอ คุณน้าของริชชี่ผู้ดูแลไร่ชาดอยปู่หมื่น ได้เผยภาพหาดูยากและนับว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ของครอบครัว ครั้งที่รัชกาลที่ 9 เสด็จมาที่ดอยปู่หมื่น เพื่อติดตามการปลูกชาบนดอยปู่หมื่น โดยภาพนี้เป็นภาพที่ครอบครัวของริชชี่เฝ้ารัชกาลที่ 9 และภาพดังกล่าวได้ปรากฏบนธนบัตรฉลองครบรอบ 84 พรรษา ในหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อปี 2554 ในเวลาต่อมา และเธอเล่าว่าในภาพนั้นมีเธออยู่ตรงนั้นด้วยนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ